อ่าสวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผม อูซี่ เอ็ก Gamer นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว Minecraft เวอร์ชั่นเก่าอยู่ แล้วก็ Resource Pack เนี่ย แทบจะลงไม่ได้ครับ เนี่ย shader texture pack ผมยังลงไม่ได้เลย วันนี้ก็ผมก็จะลงลิงก์ไว้ด้วยนะครับ ซึ่งความดีของมันก็คือมันเป็นเวอร์ชั่นเสร็จสมบูรณ์นะครับ if dev in dev alpha อะไรพวกนั้นอะคือยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ และผมก็จะมา generate พวกให้คนดู คือ texture pack เนี่ย ถ้าเกิดว่าเนี่ยมันเป็นแบบนี้มันจะไม่ได้ครับ คลาสสิก
สองยกผ่านไปนะครับโอ้โหก็เหนื่อยด้วยกันทั้งคู่นะครับขุนพยัคฆ์แล้วก็ยอดขุนศึก
พวก resource pack กูจะใส่ไปทำไมวะเนี่ย ฟรีซะแล้ว เนี่ย
พี่เลี้ยงของแต่ละฝ่ายตอนนี้ก็ติวเข้มกันแล้วครับเพราะว่าเหลือแค่ยกเดียวครับดูไฮไลท์ครับยกที่แล้ว
คือมันก็ผมก็จะสอนใส่ทีหลังนะครับ ถ้าคนไหนใส่ได้ก็ ยินดีด้วยครับคุณจะใช้ shader ได้
เนี่ยยกเสียบเข้าตัวเองครับยอดขุนศึกครับ
สบุยสบายเลย มันน่าจะใช้อันนี้ได้นะคำสั่งจำไม่ได้
คืนบ้างครับขุนพยัคฆ์ครับฟันมาก็ฟันคืนครับ
ผมฆ่ามังกร
แข้งมาหมัดคืน
ผมยังไม่ได้ฆ่ามังกร เงียบ
โต้กันตลอดเลยครับ
ประมาณนี้
คงจะรู้เลยครับว่าโอ้โห
เก่าโคตร
ถ้าปล่อยให้ฝ่ายนำไปในการที่ไปไล่ตามนี่มันอาจจะต้อง
ปาร์ตี้ที่คิดถึง texture ที่โคตรเก่า
เพราะฉะนั้น
ของยังเรียงมันเหมือนเดิม น่าเกลียด ลาวายังน่าเกลียดเหมือนเดิม
ยังคง
มาดูว่ามันจะทำที่ปั๊มปั๊มหินเหมือนกับปัจจุบันได้ไหม
ว่าใครจะ ได้รับการชูมือครับสำหรับคู่นี้
น่าจะไม่ได้นะ เพราะมันใส่น้ำไม่ได้ ว่าละ
นี่เป็นศึกในรอบชิงชนะ
เฮ้ยจะบ้าตายเหอะ
ปีนะครับในรอบรองชนะเลิศครับ
มันจะต้องทำแบบนี้ไหม
ก็จะเข้าไปชิงกับโมฮัมหมัดมาฟุตนะครับคู่ที่แล้ว
เออ ใช่ใช่ใช่
อ่ะยกสุดท้ายครับ
ทำแบบนี้เหรอวะ
ยกนี้ไม่มียกหน้าครับไม่มีเวลาแก้ตัวแล้วครับเพราะฉะนั้น
เอ อ ได้ที่ปั๊มหินละ
ต้องใส่กันเต็มๆนะครับ
เนี่ยเนี่ย
ขวามานะครับ
เวอร์ชันแบบ โอ้โห
ซ้ายคืนครับขุนพยัคฆ์หมัดโอ้โห
ขนาดที่ปั๊มหินยังทำเทพไม่ได้อะ
ตีต่อเลย
เพราะว่าเวอร์ชันใหม่มันเขาเพิ่มระบบความสมจริงขึ้นมา
ตีเข้าไปครับ นะครับมัวแต่ไล่
อันนี้มันกีก๊อกอยู่อะ
ครับ
ไม่ครับ กีก๊อกกีก๊อก
นี้ดูเหมือนว่าจะขยัน
ซึ่งแสงเงาก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ แต่ความสมจริงก็ยังน่าเกลียดเหมือนเดิม
แม่แต่วงในนี่เป็น
ไบโอมีเพิ่ม
ยอดจริงๆเหมือนกันครับ
อืม
ดูฮะ
มาดูกันว่าใช้ใช้คำสั่งได้ปะ
มือ
ทับ อ่า ใช้คำสั่งได้ละ
เดินต่อ
ผมจะปรับ
พยายามจะเข้าไปต่อยครับมาเตะไม่ชัดครับ หลุดเหมือนกันครับยอดขุนศึก ดูฮะจังหวะ
มิดไนท์ปรับยังไงนะ
จะทำได้ไหมขยับขยับเข้าไป ขยับโอ้ติดบังครับ ขวาแล้วเสียบครับนี่คือลูกเก่งของยอดขุนศึกเลยครับ
คู ผมจะ
มาดูแล้ว
ลองทำแบบ
ของดีนะครับตีมาตีคืน
ที่แบบผมเคยชอบทำในโหมดแบบ
อ่ะต้องเร่งแล้วครับ
ตอนปัจจุบันนี่แหละ ก็คือ
สายเข้ามาเอาเตะลุครับเจอฮุกขวาของยอดขุนศึกครับ ป้ายหน้ายอดขุนศึกป้ายหน้าโอ้พยัคฆ์ก็เตะซ้ายเข้าไป
เออ มันยังไม่มี
ป้ายหน้า
All player ในนอก player มันยังไม่มีตัวเองครับผม
แกจะตีแล้วครับขุนพยัคฆ์นี่ยกขากันไว้เลยครับยอดขุนศึกยังตีไม่ได้
ต้องกด A เท่านั้นครับ All player กับ All entity
ขยับครับขยับยกนี้ยกนี้ขยับเดินลุยครับพยายามจะเข้าไปเตะแล้วงัดศอกรวบเอวเอาไว้ครับยอดขุนศึก
มันก็จะเสก command
รวบแล้วก็บิดล้มลงไปครับ
เวอร์ชันนี้ยังไม่มีเหรอ
เขี่ยมายั่วด้วยครับ
เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่
ยาวเลยครับขุนพยัคฆ์ครับลุกขึ้นมาวิ่งเข้าหาเลยครับ ซ้ายนำไปครับ รวบใน
ลืมลืมลืม
แม่แต่ว่ายอดขุนศึกยังตีได้ครับพลิกกลับมาทีนึงครับตีเสียบเข้าไปอีกทีนึง
เอ อ น่าจะไม่มีบาเรียนะ
เต็มเลยครับ
ผมว่าละ
อ่าเหลืออีกหนึ่งนาทีครับ speed กัน
มาดูกันว่ามันมีอะไรให้เราสนับสนุนบ้าง
เข้าหากันแข้งขวาของยอดขุนศึกครับ
เบคอน มันมีแต่ของปกติ
ยิ่งเร่งจะยิ่งหล่นไปหรือเปล่าครับขุนพยัคฆ์
นะลอง bedrock ดูก็ได้
พยายามสุดชีวิตเลยครับยกนี้
ไอ bedrock น่าจะแข็งแกร่งที่สุดในไม้คำนี้นะครับ
ศึกเองครับโอ้โหดูครับเขี้ยวเหลือเกินครับ คือจังหวะ ทำแล้วรวบเอาไว้เลยครับไม่ยอมให้คู่ชกโต้ได้ถนัด กินแล้วไม่คายอะไรประมาณนั้นนะครับ อ่าดูครับแต่ว่า
ตอนนี้ผมก็จะได้ bedrock
เจอเข่า
มาแค่หนึ่ง
โอ้โหลูกดักแทงทีซ้าย
อัน เพื่ออะไรวะ
พยายามเหลือเกินครับยัง
เพราะปกติเราก็หยิบได้อยู่แล้ว
มันของ
โอ้โลกนี้ดีแฮะ มีเหล็กเลย
อ๋อพี่เกียรติแสนชัยมวยไทยยิมจะมายอมง่ายๆได้ยังไงครับ
ซึ่งผมไม่ค่อยจะสบายสักเท่าไหร่นะ น้ำมูกมีอยู่
คุณซึกเสียบเข่าครับ
แต่ก็น่ากลัวใช่ย่อยเลย
เสียบจาก
แล้วก็ผมจะคุยเรื่องของวิดีโอ
วินาทีสุดท้ายครับเขา
ตอนอนาคตนะครับ ก็คือ
ครับผู้ชนะจะมีแค่คนเดียวครับจะเป็น
ตอนแรกตอนแรกอะก็กะจะทำแต่ในโทรศัพท์แหละ แต่เนื่องจากว่า แรงกดดันนี่แหละ ไอ้เจ้า Minecraft Java Edition อะ มันเจ๋งมาก เพราะว่ามันอยู่ในคอมไง แล้วก็มีระบบที่แตกต่างจาก Bedrock
ไปดูว่ามันยังโดนซอกคอครับ
แล้วก็บางอันก็เป็นบั๊กที่ผมชอบนะครับ
นี่ครับปักศอก
มันก็ไม่เกี่ยวหรอก แต่ว่าอนาคตนี่แหละผมจะทำ
ต้องยอมรับนะครับว่ายอดขุนศึก
คลิป เอาชีวิตรอด hardcore
ฟังได้ลึก
นะครับ บอกไว้ก่อน บอกไว้เฉยๆนะครับ
แทงตรงอีก
ซึ่งก็จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ใครสนใจก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนกู ถ้าเพื่อนกูมาดูแล้วไม่โหลดกับกูแล้วมาเล่นกับกูที่ลิปสติกยังไงวะ
อ่ะคะแนนอยู่ที่ใครครับชก
ใช่ครับ
เลยครับ
คือแบบ ไม่รู้จะพูดอะไรอะ มารีวิวต่อครับ บอกก่อนนะว่าเวอร์ชันนี้มีอะไรเพิ่มหลายอย่างเลยครับ ตั้งแต่เสร็จสมบูรณ์มานะครับ ก็คือเบคอน นี่ หัวมังกร อันนี้เป็นรวม ฮาโลวีนอัปเดตนะครับ ซีเคอัปเดตยังจำไม่ได้ละ แล้วก็ต่อไปเราก็จะมา ให้ดูนะครับ ซึ่งเวอร์ชันนี้จะสามารถไป The End ได้นะครับ นี่ ซึ่งตอนนั้นอะ ไอเวอร์ชันเนี้ย มันเก่าใช่ปะหาของอะบางอันเนี่ยมันยังไม่เหมือนปกติครับ ก็เลยต้องหาแบบ เราก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนใช่ไหมล่ะ เราจะลองไปกัน ซึ่ง texture pack เนี่ยมันยังเป็น texture pack แบบโอ้ โห แบบโคตรเก่าโคตร โคตร นะครับ เสร็จแล้วนะ แล้วก็
เอเบิลพาวเวอร์เครื่องมือช่างคุณภาพเยี่ยมแข็งแกร่งเหนือชั้นทนทานใช้งานง่าย
โอชิต
Global House
เออมันเรียงยังไงก็ได้แต่ปัจจุบันมันต้องเรียงวางเรียง เนี่ย บูชา ซึ่งมีอะไรอย่างที่ผู้เล่นใหม่ๆเนี่ยมันไม่เคยคุ้นเคยกับ ในตอนนี้ ก็คือ สภาพของหน้าต่างครับ การคราฟที่โคตรจะคราฟง่าย จะตามไปทำไมวะ ก็เบียร์ข้อเนี่ยก็สอนไม่ดีเหมือนกับผมไม่ได้คุ้นเหมือนกับผมไม่คุ้นเคยแหละ แล้วก็ วางเบียร์ก็เหมือนเดิมครับ สามคูณสามสามบล็อกเฉยๆก็ได้
ซุปเปอร์แชมป์ทุกๆท่านครับช่วงเวลานี้อยู่
ครับ
เอสโบและผมเชื่อว่าพ่อพ่อลุงลุงพี่พี่ทั้งหลายอาจจะอิจฉาผมมากๆณขณะนี้เพราะวันนี้ผมอยู่กับสาวสวยคนนี้ทั้งสวยขาวผ่องเป็น
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
หอมมากๆเลย
โอ้รีวิวสาวโอ้ย
ใช้เอง
แบบ มวยไทยอะไรวะเนี่ยคือตาผมเปิดนะครับ ถามว่าอยู่กับตาใช่ไหมใช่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  อ้าวเฮ้ยเบคอน โอเคโอเค เนี่ยมันวางแล้วแบบปึ๊บเลยแบบได้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าผมทำแบบเนี้ย เดี๋ยวนะ เออก็เหมือนปัจจุบันด้วย เดี๋ยวเว้นตอนนี้ โคตรอะ วันนี้เราจะไปฆ่า ไททันกันนะครับ ภาษาเกลเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เราเข้าไปเลย มาแล้ว Ender Dragon แต่เมื่อก่อนไม่ใช่ว่า ซึ่งถ้ามันมาตรงเนี้ยไอ้ท่อตรงนี้มันจะหาย เพราะปักเลยนะ แต่เราต้องไปทำลายใช่ปะ บางคนที่ ที่มันแล้วก็เลือก แล้วก็เวอร์ชันเมื่อก่อนนะครับ
เป็นสิบยี่สิบอย่าง
ถ้าเราวางบน bedrock เนี่ย มันจะมีอันนี้โผล่มาด้วยครับ รู้สึกว่าปัจจุบันเนี่ย มันจะ หายไปนะครับ โอ้ย Ender Dragon เป็นยังไง damage นั้นเลย เฮ้ย ชิบหายชิบหาย
นะฮะราคานี้ได้นาฬิกาไปนี่โคตรคุ้มแถมได้สบู่สบู่ได้ของแถมทั้งหมดไปอีก
เออ
เก้าบาทโทรไม่ทันครับ อาร์ เอส โทร
ผมรู้สึกแบบนี้มันลำบากว่ะ เออ
พูดกันอยู่เนี่ยไม่ใช่ว่าเราพูดเองคิดกันเองมีคนใช้สบู่แล้วเขาได้ผลด้วย
คิดว่าน่าจะปรับอันนี้นะ วิธีปรับบางคนมันเผลอไปปรับก็ ยกเลิกดีกว่า ไม่เป็นแบบนี้ แบบที่เราคุ้นเคยกันเนาะเวลาสร้างบ้าน มันจะง่าย ซึ่งก่อนผมก็เล่น Minecraft เนี่ยบางทีก็โหลด เอ พี เค วันนี้ก็มาถึงผมจะได้กลับมาเล่นอีกครั้งโดยการ เอ พี เค แทน เอ พี เค แบบฟรีๆเพราะมันอัปเดตไงคือคือมันจะย่อลง ไม่ได้
ผมครับเต้ตีศักดิ์อันนี้ใช้จริงด้วยความสัตย์จริงใช้จริงๆอยู่ที่บ้านดี
เอาล่ะไม่เป็นไรทุกคนผมจะแก้แค้นมัน
สวยจริงแล้วนะขาว
อืม ลาวาไว้
นี้นะฮะของแถมทั้งหมดทั้งราคารวมแล้วเรือนหมื่นแต่วันนี้คุณผู้ชมช็อปสบู่สุขุจินกับ อาร์ เอส เอ็กซ์ ได้ในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย
อ๋อมันยังไม่โดนใช่ไหม
โทรเข้ามาที่ อาร์ เอส เอ็กซ์ หนึ่งเจ็ดหนึ่งตอนนี้ด่วนๆ
โอ้ย แล้วมันมี ทีเดี๋ยวมึงรู้ ว่าผมจะทำอะไร แช่ลาวาไปก่อนตอนนี้ ที่เกก้า โอ๊ย วางเตียงไม่ได้เลย ผมจำได้นะว่าเมื่อก่อนมันมีบักเตียง แต่เตียงกูเข้าไปเลย บล็อกเนื้อ เฮ้ย ไอ Ender Dragon
เอาใจเมียอยากเมียขาว
เดี๋ยวจะระเบิดเตียงตู้
หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคุณผู้ชม
มันก็ทำลายพื้น
สามสิบวินาที
บินมาแล้ว โอ้ย เออตีเลยตีเลย
นี้ไปนะฮะซื้อห้าคูณห้าแถมอีกสิบ
อ่า เดี๋ยวมันก็หนีไป ใช่ สวัสดีครับออเดอร์พี่เท่าไหร่คันนี้แหละ พาพี่เขาไปเนี่ย ซาซาเกโยซาซาเกโย ฮีดือซาซา บล็อกนี้มันจะหายไปเมื่อมันมา เชื่อผม ว่าแล้ว เออ โอ้ยอาการคัดจมูก นะครับ ฮะ โอ้ย โอ้ย เก็บ เอ็กซ์ พี ก็ได้ ส่วนไอ้ไข่นี่ก็ อืมได้ไข่มา จะไปย่างกิน วิ เรามาถึงฉากจบที่ ผู้เล่นใหม่เนี่ยบางคนยังไม่เคยได้เห็นเลยเพราะว่าวางมั่วซั่วนะครับเวลาแบบจะไปอันเนี้ย โอเค ไม่มีคำ อุทาน ไม่ได้ชื่อสตีฟเว้ย เฮ้ยมืดแล้วเหรอ ผมออกละกลัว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  โอเคก็ มีบ้างด้วยนะแบบนี้ ก็ประมาณนี้นะครับมาครับส่วน ดี เอ็น ก็ ก็เหมือนกับเวอร์ชันเก่าอ่ะ ก็แบบใครเข้าไปก็ไปหาดูเองแล้วกัน สำหรับผมก็ขอ ขอตัวลาแค่นี้นะครับ เฮ้ย มีศัตรูด้วยเหรอวะจำไม่ได้ แต่ว่ามันก็มีบั๊กกันนะถ้าโหลด เอ พี เค เพราะว่าศัตรูมันจะใช้ไม่ได้โอเค ทีนี้ก็ กราบสวัสดี กราบขอบคุณทุกคนที่มาดูด้วยนะครับฟู ตอนนี้ก็ เป็นช่วงที่ ผมจะไม่ค่อยทำคลิปนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ขี้ไม่ใช่ว่าขี้เกียจนะก็ก็อยากก็อยากก็อยาก
ในวันนี้นะครับ ชิงแชมป์ทหารโลก
เออ มันพูดไม่ค่อยออก
หนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์ห้ายกครับ
เออ แต่ผมจะทำคลิปต่อเนื่องในภายในวันนี้นะครับ ก็คือวันที่
ไปดูประวัติของทั้งคู่
สิบเก้าพฤศ
กังนุ่มก็พญาเสือกับคุณ
ตุลาคม
ก็ถือว่าเป็นขาประจำเหมือนกันครับเพราะว่ามาบ่อยเหลือเกินครับแฟนมวยน่าจะจำเขาได้
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลยนะครับ ซึ่งก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอตัวลาจริงๆละ โอเค
ที่สวยมากๆครับ